ไม่ซ้ำแนวเดิมใน 5-6 วีคที่ผ่านมาแน่นอน อยากรู้ว่าเจอแนวอะไรมา
อุ้ย
อุ้ย
แม่ โอ้ย มาเลยอ่ะ มาไง
มีเวลา 3 นาทีนะลูกใช้ให้คุ้มค่าที่สุด
มาได้ไง มาได้ไง โอ้ยคิดถึง โอ้ย คิดถึงมากเลย
แม่ก็คิดถึง
คิดถึงมากเลยมาได้ไง
ก็
พ่อขับรถมาเหรอ
มาค่ะ
เออ
พ่อรออยู่ข้างนอกลูกนะ
เออคิดถึงคิดถึง
ทำตัวดีๆนะลูกนะเชื่อฟังคุณครูนะลูก
เออ ค่ะ
อย่าดื้อแล้วก็
อืม
ให้เหมือนผู้หญิงหน่อยนะลูกนะแม่ดูในทีวีแล้ว
กระดกกระเดก
กระดกกระเดก
ที่บ้านสบายดีบ้าง
สบายดีลูกไม่ต้องห่วงอะไรนะ
ไม่ลำบากใช่ไหม
ไม่ลำบาก ทำตัวดีๆลูก
อืม
แม่รักแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะสู้ๆนะลูกนะ
อืม
เชื่อฟังคุณครูนะลูกไม่เข้าใจก็ถามคุณครูอย่าปิดเงียบนะตรงไหนไม่เข้าใจอย่าเก็บในใจนะลูกไม่เข้าใจอะไรก็ถามคุณครู
อืม อืม มาวันเสาร์อย่าร้องไห้ชอบร้องไห้ แล้วหนูกลับบ้านหนูมานี่หนูไม่สบายใจหนูไม่อยากเห็นใครร้องไห้ บอกพ่อด้วย รู้ปะ เออ วันแม่แล้วนะ หนูไม่ได้อยู่บ้านโอ้ยนึกว่าเสาร์ที่แล้วจะได้กลับบ้านละ
ตั้งสู้
เออ
ค่ะ
ยา
ยา
ดีมากเลยหนูกินแล้วหนู
เดี๋ยวถ้าวันเสาร์หน้าจะรบกวน แม่จะต้มไป
เออ
ไว้ที่นู่นอีกสักขวดนึงนะ
อืม อืมต้ม
ขวดมีเก็บอยู่เปล่าลูก
ไม่รู้ทีมงานเขาเก็บไว้หรือเปล่า
อ๋อเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่หาขวดใหม่ก็ได้
อืม
ค่ะ ค่ะ
แม่วันแม่หนูไม่ได้ อยู่บ้าน นะ
แม่ดีใจลูก
ให้พ่อด้วย
ค่ะ
อืม ดูสู่ทุกคืนบ้างเนี่ย
ดูทุกคืน
ได้นอนไหม
<laughs> ก็ดูจนดึกอะลูกแรกๆก็เป็นหมีแพนด้าตอนหลังแม่ก็ไม่ไหว
เออ ถ้าไม่ไหวก็รีบนอนหนูก็ไม่เป็นไรหรอกหนูอยู่นี่ มีเพื่อนมีน้อง
อ๋อ ดูในทีวีอย่ากินเยอะนะลูกนะเป็นหมูเลยอะลูก <laughs> แม่เห็นในทีวีอู้ตายแล้ว
โอเค ขาเขิน
ค่ะ
กำลังลดอยู่
ก็อย่าลดเยอะก็กินนิดหน่อยค่ะ
อืม อืม
สัปดาห์นี้เนื่องจากสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นสัปดาห์ วันแม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเพลง ที่หนูจะได้คือเพลงที่คุณแม่เลือกให้ เชิญครับคุณแม่มอบให้แล้วก็จะอธิบายให้ฟังด้วยว่าทำไมคุณแม่ถึงอยากให้หนูร้องเพลงนี้ในคอนเสิร์ตครับเชิญคุณแม่เลยครับ
แม่อยากให้หนูร้องเพลง พุ่มพวงให้แม่ฟังดาวเรืองดาวโรยค่ะเพราะว่า
โอ้
นี่ยังไม่เคยร้องเพลงลูกทุ่งเลยอ่ะลูกนะทำให้ดีที่สุดนะลูกนะร้องเพราะๆนะลูก
อ่าอ่า อืมอืม โอ้
<laughs> ยังไม่เคยได้ฟังเพลงลูกทุ่งจากนี้เลย
อืม หนูก็อยากร้องให้แม่เหมือนกันแหละอืม
ค่ะร้องดีๆนะลูกนะตั้งใจ ไม่ต้องร้องลูก แล้วบอกแม่ไม่ร้องแล้วหนูทำไมร้องล่ะไม่ร้อง คิดถึงไม่เป็นไรลูก แม่ก็ดูโทรทัศน์อยู่ทุกวันน่ะดูหนูจนดึก นะไม่เป็นไรคิดถึงแม่ก็ดูทีวี
บอกป้าด้วยว่าคิดถึง
ค่ะ
โอเคลาคุณแม่เลยครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีขอบคุณมากค่ะ
คุณแม่ไม่ต้องห่วงนะครับ
ค่ะ
ก็ดูแลเด็กทุกคนอย่างดีแล้วก็เต็มที่ทุกคนครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะนะทำตัวผู้หญิงนะลูก
ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวรอ
รออยู่ตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ได้ครับแม่เดี๋ยวมีทีมงานมารับไปครับ
ค่ะ
แม่มาแล้วบ๊ายบาย
จ้าโชคดีนะลูก
เจอกัน
ไหวไหมสู้นะเพื่อแม่ ไป ซานิ
ดีใจแสดงความดีใจ
ก็รู้ว่าฉันไม่มีความหมายก็พอจะรู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ อีกนานเท่าไรยิ่งหมดวันเมื่อเธอ ไม่เคยจะหันมอง